นี่นะครับตาผมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วปีนี้มาออกทริปขับแลมโบแอวเหนือกับเส้นทางเชียงใหม่ปายเจ็ดร้อยกว่าโค้งขับแลมโบแต่ความเร็วแค่ สี่สิบ แถมยังโดนแซงตลอดทั้งทางจะรอดไหมไปดูกัน ปีนี้นะครับแลมโบจัดทริปน้ำอาบแล้วพร้อมปะแป้งเอ้ยฮีโร่ไทยแลนด์ทริปแอวเหนือนะครับผม
เต้นสิ
ตื่นเต้นนะ
นานไป
ปีที่แล้วตาผมไม่ได้มาเพราะติดโควิดนะครับและปีนี้เพชรทิกก็มากับคุณพ่อด้วยนะครับรักพ่อมากแค่ไหนหอมแก้มโชว์ไปหนึ่งทียังไม่ทันได้ขึ้นเครื่องครับแลมโบก็ต้อนรับดีมากมีเลาส์แล้วก็ห้องอาหารแบบนี้เลยยังไม่พอแถมยังเหมาเครื่องบินทั้งลำไปอีกมีหมอนรองคอแจกฟรีให้กลับบ้านกันด้วยนะครับพอมาถึงเชียงใหม่ก็มีการต้อนรับกันด้วยดอกไม้แล้วก็มีการบีฟการขับขี่นะครับเพราะแลมโบที่ไปมันเยอะมากเห็นเห็นอยู่นี่ก็ประมาณสี่สิบคันนะครับบอกเลยนะครับวันนี้มาทุกรุ่น Huracan Aventador Urus แต่ตาผมจะไหวไหมเนี่ยเป็นห่วงจัง
ไหวสิ
ตามเขาทันป่ะ
ฮะ
จะตามเขาทันป่ะ
ทันสิ
เหรอ
นี่ครับแค่เข้ารถก็กินเวลาไปหลายนาทีแล้วก็จะเริ่มออกตัวก็ตามใครเขาไม่ทันกันแล้วลืมบอกไปนะครับตาผมอั้นฉี่ไม่ได้
อันเยี่ยวเดี๋ยวเยี่ยวไม่ออก
เหรอ
เพราะว่าท่านอายุเยอะมากแล้วเราออกเดินทางไกลก็ต้องแวะเข้าห้องน้ำตลอดทาง
ตาผมเข้าห้องน้ำรอบที่สามแล้วครับ
พร้อม
พร้อมแล้วเนาะ
อืม
จากนี้การเดินทางของจริงมาถึงแล้วนะครับขึ้นเขาเจ็ดร้อยกว่าโค้งดูโค้งนี่สิแทบจะหักศอกอยู่แล้วผมนี่ก็เกรงใจคันหลังมากซึ่งตาผมนะครับอยู่ สามสิบ สี่สิบ ต้องให้ทั้งขบวนเนี่ยทยอยกันแซงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ทางมันก็ค่อนข้างมืดนะครับตาผมก็ตาไม่ค่อยดี
ตาเขาแซงหมดแล้วเนี่ย
และแล้วก็ถึงเวลาที่ตาผมจะต้องเข้าห้องน้ำ
แต่ตาผมฉี่ก่อนครับ ตาปวดฉี่
พี่ๆจากแลมโบกินี่ก็น่ารักมากครับมาดูแลตลอด
นี่เข้าห้องน้ำรอบที่หกแล้วครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอำเภอปายถึงปุ๊บตาผมไม่พูดจาอะไรเลยครับเดินเข้าห้องน้ำก่อนอย่างแรก
ทำอะไรตา ทำไม
ให้เยี่ยวออกไหม
จริงเหรอใครบอกอะ
จริง หมอบอก
หมอบอกจริงเหรอ
อืม
และนี่ก็คือห้องนอนของผมสำหรับคืนนี้นะครับทางเรนโซ่เขามีหมวกเท่ๆแบบนี้ให้ด้วยยายผมเป็นห่วงนะเลยโทรมาหาตาเลย
ชอบสีอะไร เอาสีอะไร
ถึงห้องแล้วเนี่ยไปเพิ่งเดินมาถึงห้องเนี่ยไปมาส่ง
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับกันตื่นมานะผมก็พาคุณตามาทานข้าวเช้าทำไมกินแต่ผักอะตา
เราไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว
เหรอ
พี่ๆทุกคนก็มีแต่คนชมคุณตาผมนะครับ
นั่งเข้านั่งออกได้แบบนี้ถือว่าเยี่ยมแล้ว
ขากลับทางแลมโบก็มาร่วมบริจาคทุนการศึกษาให้น้องๆนักเรียนนะครับบอกเลยประสบการณ์ล้วนๆขามาตามไม่ทันแต่ขากลับตาผมเอาเรื่องอยู่นะโหตาเก่งมากเลย
ไปไหน
ห้องน้ำดิ
ห้องน้ำอีกแล้ว
<laughs> อั้นแล้ว
แล้วลืมไปวันนี้มันเป็นวันเกิดผมทางแลมโบเขามีเซอร์ไพรส์ให้บนเตียงนะครับ
ลงมาครับ
เว่เว่เว่ออกแล้วเย่
ตาผมก็แอบมาเซอร์ไพรส์ happy birthday ด้วยเหมือนกัน
ดูไม่จืด
ดูไม่จืดเลย
คืออะไร
เพราะมันไม่เคยแต่งแบบนี้ไง ไม่ใส่แต่เสื้อธรรมดา
คืนนี้ก็ต้องไปร่วมงานกับทางแลมโบนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนตาผมจะไม่ค่อยชินนะครับนั่งตาแข็งเลยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์งานวันเกิดผมจากพี่นัทและพี่ไอซ์ลันยูน่ารักมาก และแล้วก็จบทริปนี้นะครับถ้าปีหน้ามีโอกาสมากันใหม่นะตา